สวัสดีครับพบกับที่ช่อง IHAVEปีศาลแดงของเราอีกเช่นเคยนะครับฟิตทันบูไบรตันไหมเทนฮากอัปเดตความพร้อมของวารานเอริกเทนฮากนายใหญ่ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอัปเดตความพร้อมของราฟาเอลวารานรวมถึงอีก 2 สตาร์ว่าพร้อมขึ้นสนามในเกมพรีเมียร์ลีกนัดบุกไปเยือนไบรตันในวันพฤหัสบดีนี้หรือไม่ นอกจากอดีตกองหลังทีมเรอัลมาดริดแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังปราศจากสกอตต์แม็กโทมิเน่กับอเรฮันโดกานาโชด้วยเช่นกัน โดยในรายของดาวเตะทีมชาติสกอตแลนด์ล้างสนามไป 3 สัปดาห์เช่นเดียวกับวาราน ขณะที่ปีกอาร์เจนไตน์เจ็บข้อเท้าไปตั้งแต่วันที่ 19 มีนาคม โดยเจ้าตัวกลับมาซ้อมได้แล้ว ต่อความคืบหน้าล่าสุดของกุนซือชาวดัตช์ได้ว่าทั้งหมดจะยังกลับมาลงเล่นเกมที่ Amex Stadium ไม่ได้ แต่เชื่อว่าวารานมีแววคัมแบ็กได้ก่อนแม็กโทมิเน่ลาฟาใกล้ที่จะกลับมาได้มากกว่าสกอตต์แม็กโทมิเน่ในตอนนี้ แต่ในอีก 2 เกมข้างหน้าทั้งสองจะยังเล่นไม่ได้ เทนฮากเผย ผมคิดว่ามันเร็วเกินไปสำหรับกานาโชแต่ผมคิดว่าเขาใกล้กลับมาได้มากแล้ว เขาจำเป็นต้องซ้อมอีกหน่อย และจากนั้นอีกไม่นานเขาจะเล่นได้ดี ทั้งนี้จากการเปิดปากของเทนฮากส่งผลให้สื่อประเมินว่าวารานน่าจะกลับมาลงบู๊ให้ผีแดง ในเกมเปิดบ้านต้อนรับวูฟวันที่ 13 พฤษภาคมเอาละครับ รีบหายกลับมาช่วยทีมนะ ชอบกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่อง IHAVEปีศาจแดงของเราด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ